ชั่วดินฟ้า รักเธอเสมอใจ ที่ฉัน รำพัน ทุกวันฝันไปถึงเธอ อยากให้เธอ หวานใจ อยู่ใกล้ เพราะรัก ร้อยเรียง รวมเคล้าเคียง ฉันและเธอ ก่อนเข้านอน ฉันวอนฝันไป เพ้อครวญ ภาพรักล้อนให้ชวน ละเมอ อยากให้เป็นของเธอ ชั่วฟ้าดินได้ อย่ามี อันใดพรากไป ไกล กัน